สวัสดีครับเวทีนักวิเคราะห์จากฝ่าย research นะครับก็สำหรับในส่วนของวันนี้เนี่ยเราอัปเดตในส่วนของภาพอุตสาหกรรม ICT หรือว่า telecom นะครับก็ประเด็นหลักเลยคือเรามีการปรับลดคำแนะนำน้ำหนักการลงทุนจากมากกว่าตลาดลงมาเป็นเท่ากับตลาดนะครับหลังจากที่ราคาหุ้นเนี่ย outperform มาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เราก็มีการ downgrade ตัว Advance ลงมาเป็น neutral ด้วยนะครับเลยทำให้ภาพโทนโดยรวมเนี่ยจากความไม่แน่นอนที่สูงขึ้นเราก็เลยคิดว่าปรับลดน้ำหนักมาในช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีนะครับเพราะว่าความไม่แน่นอนสูงขึ้นการแข่งขันสูงขึ้น valuation ก็ตึงตัวมากขึ้นนั่นเองนะครับประเด็นหลักสาเหตุที่เราปรับลดคำแนะนำก็คือว่าในช่วงของวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมานะครับก็ทางกสทช.มีการประชุมบอร์ดนะครับคณะกรรมการเนี่ยสุดท้ายได้มีการมอบหมายนะครับให้ทางทีมงานกสทช.นะครับได้มีการทบทวนแนวทางการประมูลคลื่นความถี่ที่จะเกิดขึ้นในไตรมาสที่ 2 หรือประมาณสักพฤษภาคมนะครับอีกครั้งหนึ่งเนื่องมาจากว่าตัวคลื่นความถี่ที่จะเปิดประมูลอย่างคลื่นย่านความถี่ต่ำ 850 เมกะเฮิรตซ์นะครับคลื่นย่านความถี่ระดับกลาง 1,500 1,800 2,100 2,300 นะครับแล้วก็คลื่นที่เป็น high band ไปเลยก็คือ 26 กิกะวัตต์อาวกิกะเฮิรตซ์เนี่ยก็คือเป็นคลื่นที่เขาดูเหมือนว่าการแข่งขันน่าจะแข่งขันน้อยกว่าที่เขาประเมินไว้มีสัญญาณที่เป็นแบบนั้นนะครับทำให้ภาครัฐเนี่ยกสทช.บอร์ดมีการให้ทบทวนว่าราคาขั้นต่ำรวมกัน 1.2 แสนล้านเนี่ยอาจจะได้รายได้ไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของการที่เอกชน 2 เจ้าซึ่งเหลือ True กับ Advance เนี่ยอาจจะมีการฮั้วในการประมูลทำให้ราคาประมูลต่ำแล้วก็ส่งผลกระทบเชิงลบต่อผู้บริโภคด้วยในด้านของการแข่งขันนะครับคือเขากังวลว่าพอแข่งขันลดลงเนี่ยราคาแพ็กเกจก็อาจจะไม่ได้ลงนะครับผู้ประกอบการ 2 เจ้าเนี่ยอาจจะมีการปรับราคาแพ็กเกจเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ตัดราคาแพ็กเกจที่มีราคาต่ำออกไปจากตัวของสมการที่เขาให้แพ็กเกจเสนอต่อลูกค้านะครับเนื่องจากเขาอาจจะมองว่าตัวของแพ็กเกจในภาพปัจจุบันเนี่ยมันมีอยู่ตัวเลือกแค่ 2 เจ้าเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาเยอะแล้วก็แพ็กเกจอาจจะมีโอกาสปรับขึ้นได้เพราะยังไงเนี่ยผู้บริโภคก็ต้องใช้อยู่ดีนะครับก็เลยทำให้ทางกสทช.กังวลในเรื่องนี้นะครับก็ถือว่าสอดคล้องกับที่สภาคุ้มครองผู้บริโภคนะครับก็ได้มีการยื่นข้อกังวลต่อกสทช.เช่นเดียวกันนะครับซึ่งเรามองว่าการแข่งขันที่ลดลงแบบนี้อาจจะเป็นเซนติเมนต์ในเชิงลบกับตัวของราคาหุ้นนะครับเราเลยมีการปรับคำแนะนำน้ำหนักการลงทุนลงมาเหลือเท่ากับตลาดนะครับเพราะสาเหตุหนึ่งที่เราให้น้ำหนักมากกว่าตลาดเนื่องจากก่อนหน้านี้เรามองว่าประเด็นหลักที่ทำให้เราให้คำแนะนำมากกว่าตลาดในปี 2568 เนี่ย ก็คือเรื่องของการโอกาสในการประหยัดต้นทุนจากการประมูลคลื่นนะครับในด้านของ CAPEX แล้วก็ OPEX นะครับซึ่งเรามองว่าพอมันมีความเสี่ยงมากขึ้นเนี่ยทำให้การแข่งขันที่ลดลงโอกาสในการประหยัดด้านต้นทุนเนี่ยมันอาจจะลดน้อยลงไปนะครับเลยทำให้ราคาประมูลอาจจะสูงขึ้นนะครับก็เป็น sentiment ลบนะครับเนื่องจากว่าตลาดปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะมองบวกอย่างมากจากโอกาสในการประหยัดต่อขนาดตรงนี้ก็เป็นอะไรที่อาจจะต้องติดตามดูเพราะว่าความเสี่ยงมันเร่งตัวขึ้นนะครับแล้วก็จากการที่เราเข้าประชุม meeting ตั้งแต่งบไตรมาสที่ 4 ออกมาสำหรับ True กับ Advance นะครับเราก็เริ่มสังเกตได้ว่าทางผู้บริหารทั้ง2เจ้าเนี่ยไม่ได้ตัดความเป็นไปได้นะครับในการที่จะเข้าไปหาซื้อคลื่นเพิ่มนะครับนั่นหมายความว่าถึงแม้ว่าแต่ละคลื่นเนี่ยในท้ายที่สุดจะมีราคา Final Price หรือว่าราคาประมูลสุดท้ายเนี่ยต่ำลงจากการแข่งขันที่ลดลงนะครับแต่พอถ้าเขาไปซื้อคลื่นเพิ่มเนี่ยนั่นหมายความว่าเหมือนกับเราซื้อของหลายชิ้นโอกาสที่เราจะประหยัดต้นทุนสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงมากเท่าที่ตลาดมองเราก็เลยมองว่าตลาดเนี่ยอาจจะมองบวกมากเกินไปนะครับอย่างตัวของ Advance เนี่ยอาจจะสนใจมากกว่าแค่คลื่น 1,800 กับ 2,100 นะครับก็มีโอกาสที่จะสนใจคลื่น 2,300 ด้วยนะครับเนื่องมาจากว่าความไม่แน่นอนของคลื่น 3,500 นั่นเองนะครับส่วน True ก็อาจจะสนใจมากกว่าเพียงแค่คลื่น 2,300 นะครับ สาเหตุที่เรามองว่าทั้ง2เจ้าพร้อมจะแข่งขันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเนื่องมาจากว่า ตัวของการใช้ดิจิตอลพวกข้อมูลต่างๆเนี่ยมันเร่งตัวขึ้นนะครับสถานะทางการเงินของทั้ง2เจ้าก็ดีขึ้นหลังจากเหลือแค่2เจ้านะครับสุดท้ายคือความถี่ออกมาค่อนข้างจะหลากหลายนะครับก็เลยทำให้โดยภาพรวมเนี่ยมองว่าทั้ง2เจ้าพร้อมที่จะเกิดการแข่งขันที่สูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็เลยปรับลดคำแนะนำลงมาจากมุมมองที่ระมัดระวังมากขึ้นนะครับก็ไตรมาสที่2เนี่ยเราเลือก True เป็น Top Pick นะครับ Target Price อยู่ที่14 บาทนะครับจากแนวโน้มการเติบโตแล้วก็ valuation ที่ดูดีกว่า Advance นะครับส่วน Advance ก็แนะนำถือนะครับก็สำหรับ Paper รายละเอียดฉบับเต็มเนี่ยดูได้ใน KGI Research สำหรับวันนี้สวัสดีครับ